บายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยช่องเขยหล่าเนาะพบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องสาวหล้าอย่าลืมพี่น้องเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนาะช่องน้องสาวหล้าแล้วก็ เขยหล่าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเยี่ยมอาการ สาวจ่อย สาวจ่อยเนาะ หลังจากไปหาหมอ
6 นาที บายดีพี่น้อง
แล้วก็อัปเดตเฮือนพร้อมแล้วก็มาเบิ่งสถานการณ์ ว่าเพิ่นดี 100% แล้วบ่
ว่านี่ไฟดับเขาเลยบ่ได้มาเห็น แล้วก็สร้างเงินสบาย
มื้อนี้บ่สิมาเฮ็ด ไปมาพี่โลด
ที่อีเรา
มื้อนี้สิมาเฮ็ดนะสาวจ่อย
ฮะ
มื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดนะ
จักแล้วมื้อนี้
เป็นอะไรเซาแล้วบ่บัดนี้
ใช่
ไข้แน่พี่น้อง
มีแต่ว่าไข้
แซ่บบ่กินแกงหน่อไม้
แซ่บอยู่
บ่ให้ที่อยากกินแกงหน่อไม้
อยาก กินข้าว
หิวข้าว
ที่อยาก
หิวข้าวบัดว่ากินข้าวบ่หื้อบ่แล้วว่าหิวข้าว แสดงว่าเซาแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเป็นเลย กินหมดแล้วยา
ยัง
ยังจักเม็ด
กินไปเลย
กินไปเรื่อยๆบ่หรือว่ายังปะไว้เรื่อยๆ
หย่อนปลาไว้เรื่อยๆอยู่ จ่อยเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นสิมาใส่ประตูให้เนาะ
แล้วว่าจะมื้อใด
อ้าว
โอ้โหมื้อใด
จักเขาสิว่าสิมามื้อนี้
เออสิมามื้อนี้ยังว่า
มามื้ออื่น สิไปเฮ็ดเวียกช่วยเขา
เฮ็ดเวียกซอยไผ
งานบุญเด้อ
มื้ออื่นบ่แม่นบ่
แล้วเขาให้ไปกับมื้อนี้
อ๋อ
ตะ นี่ก็
เข้ามาเลย
บ่ไข้คือเก่าซิบ่
จะบ่มื้ออื่นจังไป
แล้วเขาก็มาให้ไปกิน
นี่กินแล้วเจ้าของสิตาย สิกินอะไร
ฟื้นแล้วก็สิออกงานเลยพี่น้องเอ้ย มีงานเนาะ
ฟื้นซะนะ
ยังบ่ฟื้นปานใดบ่ ก็ไคแน่กินข้าวได้เลยเด้
ปกติต้องเป็นอาทิตย์พู้นแหละ ไปเฮ็ดเวียกจักหน่อยก็
ก็อย่า
พามึงสานะ
โอ้ละ
สิพามึงได้มัน ว่ากับไปมา
อยากไปเล่นบุญอีกจ้ะ
ว่าบุญเขาบ่ไปเล่น
ก็เดี๋ยวมึงดูปัดนะเลย
ไป
คือยังอาอาอยู่
ปานนั้นสิไปซอยเวียกบ่ ยังอาอาอยู่ ก็ดีขึ้นแน่กับ จักดีหรือบ่ดีแหละเนาะเฮาก็บ่ได้ฮู้นำเลา แต่เลาว่าดีขึ้นแน่เพราะว่ากินแกงหน่อไม้ไปแล้ว
มันว่าดีก็ดีนะมัน
อ่า ກິນຢູ່ໂຈກນະ ຫຼືວ່າກິນແຕ່ອັນດຽວແຕ່ວານ?
ຮະ?
ກິນຢູ່ໂຈກນະ ຫຼືວ່າອັນດຽວຕັ້ງແຕ່ວານ ເຊົາເລີຍ?
ແຕ່ມື້ວານໂຈກອັນດຽວ.
ເຊົາເລີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວເຮົາສິເອົາໄປຕົ້ມກິນ.
ເຈົ້າກິນ
<laughs> ບໍ່ກ້າກິນ.
ຂີ້ດຽດບໍ່?
ຂີ້ດຽດຫຍັງ ເຂົ້
າ. ບອກຕາມຕົງເລີຍ.
ເຂົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າກິນຄືກັນ.
ເຂົ້າບໍ່ຢາກ
ໂຈກ ຈັ່ງຊີ້ກະໂຈກ.
ບໍ່ແລ້ວ
ມື້ໃດ?
ມື້ນີ້ກະມາ.
ນັ້ນສິແລ້ວບໍ່ເຄີຍ ຄືວ່າເຫັນແໜບນີ້.
ຄັນເຂົ້າມານີ້ກະວ່າແລ້ວຢູ່ມື້ນີ້ນະ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວບໍ່
? ແລ້ວບໍ່ສອງຂັນ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຼາຍໄວເດ້ ເຂົາໃສ່ບານປະຕູນະ ແຄ່ເຈາະແຕະແຕະແຕະໃສ່ແລ້ວກະຫັນໃສ່ ແປັບດຽວກະແລ້ວເດ້. ຄືວ່າແລ້ວ ຢ້ານມັນບໍ່ຕົງ ຢ້ານມັນຫຍັງເນາະ ເຊາະວົງກົບວົງເກັບ
ມັນໃຫຍ່ ເຂົາກໍເຊາະ
ເຊາະນັ້ນເຊາະນີ້ເນາະ ຍາກຄືວ່າແຫຼະ. ປົກກະຕິຊ່າງມາເລີຍເນາະ ມື້ນີ້ຄືຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ. ປົກກະຕິຊ່ຳນີ້ຊ່າງເພິ່ນສິມາເລີຍເດ້.
ບໍ່ໄດ້ເປັນສອງຄົນເນາະ. ປ້າຢູ່
ຖ້າລຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນສິມາໃສ່ປະຕູໃຫ້ບໍ່. ບໍ່ໄປບໍ່ບຸນ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ? ໃສ່ວ່າພື້ນເລີຍ.
ໄປເຮັດວຽກຫຍັງວະ?
ໄປເຮັດວຽກບໍ່ ໄປເຮັດບຸນ.
ຊ່າງທີ່ກໍສາມາດມັນສາມາດຄືສວນເພງຫາກັນ.
ຫ້ອຍກໍໂທໄປຕາມໂລດແຫຼະ.
ຄືນຳບຸນຕົວ.
ນີ້ບໍລິເວນເຮືອນເພິ່ນ
ໃສ່ເພິ່ນນີ້ກໍແລະເດີນລົງຂອງຄື
ໂອ້ຍ ໃສ່ແລ້ວກໍສອງມື້ອື່ນກໍຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ. ຖ້າເດືອນ 6 ຍັງໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໂລດ. ເນາະ ເຂົາສາບບາງບໍ່ເນາະເຮືອນນີ້ເນາະ ສາວຈ່ອຍ?
ແຕ່
ເຂົາສາບບາງບໍ່ນີ້ມຶງນີ້?
ບໍ່ແຫ້ງ ແຕ່ຄັນສາບມັນບໍ່ແຫ້ງເລີຍ. ເອີ ຊື່ມັນແຕ່ຮະ.
ມັນສາວຈຸ້ຍກໍແຕກຄືກັນບໍ່?
ແຕກ.
ພຸ້ນນະ.
ເອີ ແຕກ.
ຕ້ອງໃຊ້ສາບບາງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ນີ້ເບິ່ງນີ້ ເຂົາເຮົາກໍສາບອັນນີ້ເນາະ ນີ້
ຫຍັງ?
ກໍສະໄໝ
ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງນະ?
ນີ້
ບໍ່ເຊື່ອງຫົວໄມ້
ນະ ເຂົາ
ອ້າວ ມັນຄືເກິ່ງປຶງແນວນີ້.
ຈ້າ.
ໂກຍເບິ່ງແນ່ນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືໄມ້ມັນເດ້ງອອກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ບໍ່ ມັນເປັນເຂົາກໍ່
ພຸ້ນນະ
ເຊື່ອມກັບໄມ້ນະ.
ທາງນີ້ພັດຕິດກັນຢູ່ເນາະ.
ເອີ ໃຊ່ ຄືຫັ້ນນະ.
ມາທາງນີ້ພັດເກິ່ງປຶງຢູ່.
ເອີ ນະ.
ງົງອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ. ທາງນີ້ເກິ່ງປຶງຢູ່.
ເອີ ສາມາດ
ມັນບໍ່ຕິດຮອດໄມ້.
ກໍຊ່າງເຮັດເນາະ ແຕ່ມັນແຫຼະ
ເອົາ ບໍ່ແມ່ນຊ່າງເນາະ.
ฉากมันว่า
ใช่แม่นะเจอ เอาได้สาบเองแล้ว
<laughs> สาบเองบ่เป็นแหล้ว
เขาเห็นเขาบอกงานให้เขาแล้วเขาได้แต่เงิน
เอาว่าสิว่า
เฮ็ดให้หมู่ต้องเฮ็ดให้ดี
ก็อยากว่าขี้ร้ายอยู่ทางนี้เนาะ มันบ่ตรงกับอัน นั้นซ้ำเนาะมันบ่ตรงกับนี่พี่น้อง
นั่นแหละ
บ่ตรงกับไม้จ้ะบ่ติดกันกับไม้ซ้ำปกติมันต้องติดกันบ่
อืม พี่ครับพี่ออกลายพี่ออกมาพี่
เออมันเด้งออกมา
มันพุ่งไปพุ่น
มันเด้งออกมาหลาย
ปลาสัตว์แต่แห้งเลย
นอน บ่ระวังบ่เวลานอนเจ้าจ่อย
เนาะ
<laughs> บ่นอนระวังใช่บ่เวลานอน
เป็นน้ำมันก็เนี่ยเยอะสัก
มันคู
ปกติสีหัว
อิหยัง
ปกติสีหัวคูลงมา
<laughs> บ่คูดอกบ่เอาหลาย นอนอยู่บ่คูโคบบ่
แล้วสดแต่อยากไป
มันบ่แม่นดอกไผสิผูกเป็น
เริ่มให้เขาออกสเล็กฟูเลยนะ ขันเก่ามันหัว
อิหยัง
แต่ปูแล้ว
เอาตะปูเฮ็ดหยัง
แล้วมันหัวเลย
อ๋อ
นี่เป็นหัวเขา
มันเป็นปล่องบ่
เออเนี่ย
หัวก็หัวก็หัวจังเนาะ
โอ้มันบ่ทางนอกแล้วไปแล้วก็เฮือนครัวเฮ้ย
หัวได้ ถ้าเทพูดมาพูดแล้ว
บ่มันถึกร่องมันร่องตัวทึง ร่องตัวทึงมันบ่หัว
นี่แหละเริ่มจากมาทางนี้
เอ่อ
ถ้าร่องตัวลุ่มหัว
อิหยัง จากแล้วบ่ทาสีมันก็บ่เห็น
เออภาษีนา
เนาะ อิหยัง ทาสีมันก็บ่เห็นอันนี้บ่ได้ทาสีแล้วมันคือ แนวมันบ่จักแหล้วบ่ทาสีมันก็ งาม แต่ชาเบิ่งตอนนี้นะฮ้วย เจ้าว่างามหรือขี้ร้ายเฮือนเจ้านี่สาวจ่อย
งาม
งามนี่
งามเอง
หยัง
งามเอง
เอองาม
ตัวสิหลอกตัวนี้กับตัวน้อยสิหลอกมันได้แต่อันเดียวนะ ลูกกุญแจนะหลอกเขาได้แต่ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้บ่
ได้แต่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้ชื่อบ่ซะ
กับตัวนั้นได้
ก็ซื้อเอาอันละ100
เออแต่ก่อน380ยังชื่อ
แล้ว อ้าวคนละ 5,000
เดี๋ยว15,000มันบ่ดี
เออ
เอาตัวร้อยนะ
เออเอาตัวดีโลด แต่หน่อไม้ชื่อมากินยังชื่อว่าซั่น
มันลูกน้อยตัวอัน 15,000
บ่มีตัวน้อยบ่มีมีตัวใหญ่
แล้วก็สั่งว่ามึงซื้อนะมึงเอาอันหนึ่งมื้อนั่นน่ะ
เออของตัวนี้
เออก็เอามาใส่ตัวน่ะ
เออ
จำมันบ่พอเสีย
ไปเอาอีกอันหนึ่งเพราะมึงเอาอันเดียวหนึ่ง
ตัวนี้
แต่ประตูใหญ่อันลูกหลอกนะ
เออข้าก็หลอก
ลูกบิด ตัวลูกบิดนะประตูใหญ่
ข้าก็หลอกข้างพุ่นนะข้างนอกไป
มึงเอาลูกกระแจมึงเอาลูกเดียวมึงเอาแต่ท่านี้ตัวนั้นมึงไปใส่
เออแม่กระแจกัน
เดี๋ยวใหม่คัดแล้วบ่
ก็ใส่กันนะเออ
เนี่ยก็เอาอีกของมึงสั่งอันเดียว
แต่มันบ่พอเสียอีก
ก็เอาเลยเนาะบ่คัดเนี่ยล็อกแต่ทางนี้ทางนั้นบ่ทางนี้บ่ล็อกบ่ก็
มันไม่พอ
ล็อกหมดแล้ว
ล็อกหมดนั่นแหละเออก็ล็อกหมดนั่นแหละ
เพื่อนล็อกข้างในเพื่อนล็อกข้างนอก
ตัวใดล็อกทางในน่ะเดี๋ยวนี้
ล็อก
บ่สาวจ่อย
อ๋อ ล็อกข้างนอกเอง
เออก็ล็อกทางนอกตัวนี้ก็ล็อกทางนอกคือกันนั่นแหละ
นอกข้างนอก
ตัวนั้นก็ล็อกทางนอกคือกัน
เออ
ไผสิไปล็อกทางใน
แต่เวลาถ้ากลางคืนเนี่ยน้ำมาล็อกข้างในเลย
เออทางในมันก็เป็นลูกกลอนมันก็เป็นกลอนล็อก
นี่ล็อกข้างขางเลย นี่ขาตัวนี้
เออ
ตัวนี้
ทางข้าง หรือว่าอยากล็อกทางหัวกับทางลุ่มก็ได้เฮาก็เจาะปูนโลด
เออจอเลยนะ
เขาก็เจาะปูนแต่เฮือนก็ยัง ล็อกทางข้างก็ได้ล็อกทางลุ่มก็ได้แล้วแต่มัก
นี่ ตัวนี้สลับกัน ตัวนี้ก็สลับทางนี้กับทางนี้
คือสิล็อกหลายแท้ ล็อกสองทางพู้
เออตัวนี้กับตัวนี้
เอาโลดล็อกแบบใดก็ได้
พอกระจุนกันสองอันเขาตัวนี้ต้องหมุนสอง
แต่พอประตูมันก็ใส่4อัน ถึงสองถึงสองประตูมันสองบาน
เออ
เขาเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเขาเป็นช่างก็บอกเขาพวก
ให้แต่ซ้ายไป
เขาเจ้าเป็นช่างเขารู้จักหมดนั่นแหละ
สำหรับสั่งประตูเขาอยากเขาเอามาบดประตูนี่
ก็เอามาหมดก็สิเป็นหยังให้เฮ็ดตัวนี้ก่อนเจ้าก็ยังว่าเวลาบ่แล้วก็ขนเข้านี่แล้วก็ล็อกไว้
ได้แล้ว เขาก่อน
เจ้าก็ต้องเบิ่งเวลาเขาเจ้าเอามาพระจิต เอาไว้ทางนอกห้วยมื้ออื่นมาหาบ่เห็นลุบเลย
เรามาส่งเราคนมาเติมที
ให้เขาขนขึ้นเฮือนโลดเขามาส่งนะ สร้างมาเลยครับคันเขาว่าอยากเอาใส่แล้วก็ไปบอกเขาแล้วแหละให้เขาขนมาให้ เขาก็เอามาให้นั่นแหละ
ให้เขาแล้วคนมา
แล้วก็เฮ็ดแป๊บเดียว
ที่สองคนสิบแล้ว สี่ห้ามื้อ
โอ้ยบ่ฮอดดอก4-5มื้อ ประมาณนั้นก็3มื้อก็แล้วอยู่ดอก จักแลเฮาก็บ่จักช่าง
อยู่เก่า
กินข้าวกันยังสาวจ่อย
แกงหน่อไม้เฮ้ยไปหาหน่อไม้ซื้อมาหน่อไม้
ชื่อจากโลทำไมนะ
เก้าพัน
ไร
ชื่ออยู่บ้านใด
วันเดียวกันเนี่ย
มองเฮาไปชื่อนะ
บ่
เออชื่ออยู่เทิงพี่
นี่กระแตงนี่ เขาบ่เลือกเขาเลือกอะไรนะ ไม่ใช่ประตู
อ้าว ไผเป็นคนซื้อมาซะ
นี่แตกนี่อ่ะ
เจ้าของซื้อเองบ่แม่นบ่
เข้าบ่ได้ครับ
ปะออกเนาะ เอาไป
เปิดข้างนอกให้เฮ้ยข้างในก่อน
ทางนอกก็คือเก่าแหละเนาะพี่น้อง
โอ้ยอร่อยจังเลย
ทางนอกก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาที่แตก
ถือว่า
ยังก็คืออะไรก่อน
สวยงามอีหลีเฮือนเพิ่นนี่เนาะถือว่างามอีหลีพี่น้อง เฮาก็อยากได้เด้เนาะ เดี๋ยวหาเงินเก็บเฮ็ดเฮือนก่อนเฮาก็ได้ เฮาก็สิเฮ็ดเฮือนคือกันเฮือนทรงแนวใดแหล้วเฮาบ่จักเฮ็ดคือโรงเรียนนี่บ่มันจั่งหลายห้อง ลูกมี8คนก็8ห้องโลด ยาวคือห้องแถวนี่
ตัวหนึ่งก็แตก
สบาย ยังเฮ้ย
ลูกหนึ่งยังบ่ได้
อ้าว ข้อยสิเอาลูก
เห็นบ่
เพิ่มหน่อยได้คุณสิน
8 คน
เออตัวหนึ่งก็แตก โอ้
อิหยังแตกมาเดี๋ยวนี้คือมีแต่แนวแตกแท้
นี่นะ แล้วก็เห็นอะไร
เขาต่อมันก็แตก
ขึ้นยังบ่ได้ขึ้นแล้วมีแต่แนวแตกโอ้ย
บอกให้ขึ้นบ่ขึ้นจักเถื่อนะลีลาเรา
มันสิแตกหมดเลย คันเฮือนเฮานี่สิเฮ็ดคือโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ลูก8คนก็8ห้องโลดสบาย ห้องไผห้องมัน
อยู่กับอีตวนบ่เจ้า
อย่า
เฮ็ดอยู่กับอีตวนลูก หมายถึง ตัวจ่อยเนี่ย
อิหยัง เออแกะออกแล้วนะอันน่ะของมันติดอันนั้นเขาก็ต้องแกะออกอยู่แล้ว
เสร็จได้เลยรับซอง ลูกแก้วก็เสร็จ
มันก็แตกบ่ได้นะ
ลูกแก้วก็เสร็จ
มา
เขามาทาสีเฮาได้
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เขาทาสีเฮา
เอออย่าคืออัน แนมหาผู้บ่าวส่องปองเอี่ยมแนมหาผู้บ่าว
ทาสีขาว
สิทาสีขาวบ่เฮือนนี่
เออ
เอาโลดแหละ
อีจ่อยมือกูมาติดคือมีแต่ปูนแท้
มักสีใดก็ทาสีนั้นแหละเนาะ
ทาสีขาว
เฮ้ยกูทอดไก่แล้วไปกินกูไป กูทอดไก่ เลียลิ้นดวบเลย
เล่นลิ้นลวกก็บ่ไปจ้ะ
ไป
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตเฮือนสาวจ่อยให้เบิ่ง จักช่างสิมาหรือบ่มาเนาะลุ้นเบิ่งก่อนว่าช่างเพิ่นสิ มาเฮ็ดให้หรือบ่มื้อนี้ คันมาเฮ็ดก็อีก 2-3 มื้อก็น่าสิใส่วงกบ เว้าก็ผิดใส่ประตูหน้าต่างเรียบร้อยเนาะขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะพี่น้องเพิ่นถามมาว่ากระไดสาวจ่อยคือบ่มีสาวจ่อยสิเฮ็ดแนวใดกระไดเฮือน
เด้ดิ
ใช้ไม้พี่น้องเอ้ยใช้ไม้เฮ็ดกาดกายแล้วบ่ ใส่ไม้พี่น้อง เพราะว่า
คิดว่าสิเฮ็ดหัวคันได ถ้าก่อออกทางหน้าได้แหละ ถ้าเทวดาคือเก่าแล้วมันก็สิได้ทับคือเก่าเนาะ
เออ บ่ฟ้าวเฮ็ดหยัง
คันอันสิเฮ็ดนะเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบางทีมีเงินและอาจสิได้เฮ็ด ก่อหน้าเฮือนออกมาเด้ คันเฮาเฮ็ดก็เสียซื่อๆ
บ่ต้องเฮ็ดดอก
บ่ต้องเฮ็ด นี่แหละใส่อันใหม่เนาะ บัดสมมุติว่ามีเงิน บัดจะก่อหน้าเฮือนออก
กระโจมแล้วขึ้น
บ่แล้ว
บ่แม่นเฒ่าเราก็ขึ้นได้ สักเอาดินบล็อกก็ได้มาเฮียงๆกันโลด
กูทอดไก่นี่
เนาะ ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี